ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดปราจีนบุรี ภายหลังจากนายกองตรีประพลศักดิ์ขันติชัยมงคล นายอำเภอประจันตคามได้มีประกาศอำเภอประจันตคามขอเชิญชวนร่วมบริจาคยางรถยนต์เก่าเพื่อสร้างบังเกอร์ให้ทหารไทยจุดผามออีแดงจังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสอง มิถุนายน ติดต่อบริจาคได้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอประจันตคามหรือโทรศัพท์ติดต่อเพื่อนัดหมายให้เจ้าหน้าที่ไปรับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง พบประชาชนในพื้นที่อำเภอประจันตคามและใกล้เคียงทราบข่าว ได้นำยางรถยนต์เก่ามามอบให้กองรวบรวมเก็บไว้ที่ข้างหอประชุมว่าที่การอำเภอประจันตคามจำนวนมากอย่างคึกคัก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จากแนวหลังส่งให้แนวหน้าที่ดูแลประเทศ นายกองตรีประพลศักดิ์นายอำเภอประจันตคามกล่าวว่า พบมีประชาชนหลั่งไหลนำยางรถยนต์เก่ามาบริจาคมอบเป็นกำลังใจให้ทหารหาญให้ต่อเนื่องทุกวันจนถึงวันนี้รวมแล้วจำนวนมากกว่าเจ็ดร้อยเส้นแล้วและเมื่อถึงวันปิดรับการบริจาคน่าจะได้มากกว่า หนึ่งพัน เส้น รวมถึงได้รับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มสะอาดจำนวนหนึ่ง โดยจะปิดรับในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้และจะได้รวบรวมส่งค่ายพิทักษ์อุทุมพรเขตตำบลหนองยาราชอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษในวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ โดยทางนายวีรพันธ์ดีอ่อนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานต่อไป
ตอนนี้หลังจากที่ทางอำเภอประกาศไปก็มี ยางหลั่งไหลมาจาก ทุกสารทิศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของประจันตคามของศรีมหาโพธิ์และก็พื้นที่ใกล้เคียง ตอนนี้รวมๆเบื้องต้นนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยเศษ แล้วก็ที่ยังตกค้างอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ คาดว่า ถึงวันส่งน่าจะมีรวมๆ พันพันกว่าพันกว่าเส้นครับ
นะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้นะครับบริษัทท็อปรถสวยนะครับทั้งห้าสาขานะครับตั้งใจนะครับจะนำยางรถยนต์ที่ใช้แล้วนะครับจำนวนสองร้อยเส้นนะครับและก็ข้าวสารหนึ่งร้อยกระสอบ นะครับรวมถึงมาม่ามาม่าอีกหนึ่งร้อยกล่องนะครับไปมอบให้กับท่านนายอำเภอที่ประจันตคามนะครับเพื่อไปมอบต่อนะครับให้กับทหารหาญที่ดูแลปกป้องอธิปไตยประเทศชาติของเรานะครับนำไปใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าเป็นเครื่องอุปโภคหรือเครื่องบริโภคนะครับ วันนี้ยางเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับมีกันเต็มหลังรถเลยนะครับเต็มหลังรถเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้าวสารกันนะครับไปดูข้าวสารกันป่ะอ่ะ ครับจ้ะ
มานิสนับบุญรายงานชัชวาลสิริปินถ่ายภาพจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ